การอ่านแผนภูมิแท่งเปรียบเทียบ เราจะใช้แผนภูมิแท่งเปรียบเทียบเพื่อแสดงข้อมูลที่มากกว่า1ชุด โดยข้อมูลนั้นจะต้องเป็นข้อมูลในเรื่องเดียวกัน และมีลักษณะเดียวกัน เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างกันเลยครับ แผนภูมิแท่งนี้จะใช้แสดงจำนวนนักเรียนที่ชอบน้ำผลไม้แต่ละชนิด โดยจะแยกเป็นเพศชายและเพศหญิง โดยแท่งสีฟ้าจะใช้แทนเพศชาย และแท่งสีชมพูจะใช้แทนเพศหญิง เดี๋ยวเราไปดูคำถามกันเลยครับ มีนักเรียนที่ชอบน้ำส้มอยู่กี่คน จากโจทย์เราจะดูตรงไหนของแผนภูมิแท่งเอ่ย ใช่แล้วครับ เราจะดูตรงน้ำส้ม โดยจะนำจำนวนของนักเรียนชายและจำนวนของนักเรียนหญิงมาบวกกัน ดังนั้นจะมีนักเรียนที่ชอบน้ำส้มอยู่ 2 บวก 5 เท่ากับ 7 คน ต่อมา น้ำผลไม้ชนิดใดที่มีจำนวนนักเรียนชายและหญิงชอบต่างกันมากที่สุด และต่างกันกี่คน จากโจทย์เราจะดูตรงไหนของแผนภูมิแท่งเอ่ย ใช่แล้วครับ เราจะดูว่าน้ำผลไม้ชนิดใดที่มีความสูงของแท่งสีฟ้าและแท่งสีชมพูต่างกันมากที่สุด ดังนั้นเราจะได้ว่าน้ำผลไม้ที่มีจำนวนนักเรียนชายและหญิงชอบต่างกันมากที่สุด คือน้ำองุ่น ซึ่งต่างกัน 6 ลบด้วย 2 เท่ากับ 4 คน ต่อมา น้ำผลไม้ชนิดใดที่มีจำนวนนักเรียนชายและหญิงชอบเท่ากัน และแต่ละเพศมีกี่คนที่ชอบ จากโจทย์เราจะดูตรงไหนของแผนภูมิแท่งเอ่ย ใช่แล้วครับ เราจะดูว่าน้ำผลไม้ชนิดใดที่มีความสูงของแท่งสีฟ้าและแท่งสีชมพูเท่ากัน ดังนั้นน้ำผลไม้ที่มีจำนวนนักเรียนชายและหญิงชอบเท่ากันคือ น้ำแอปเปิ้ลซึ่งมีเพศละ 3 คน